ทาบอกลูกเสมอนะคะว่ายังไงก็ตามเราต้องเคารพเพราะว่าหลายๆอย่างที่เรายืนอยู่บนวันนี้ตรงพื้นแผ่นดินตรงนี้ ท่านก็สร้างมาให้คือทาคิดว่าถ้าเกิดว่า ไม่มีคุณพ่อคุณแม่บอกลูกต่อในเรื่องนี้ก็แล้วลูกเขาจะไปเข้าใจได้ยังไงและทาว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะกับการที่เราจะเคารพคนที่สำคัญต่อประเทศชาติของเรา
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องที่โพสต์ถึงพระพันปีหลวงค่ะที่ได้ถวายงาน
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้
ค่ะค่ะ ก็เป็นเอ่อ เอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบสามนะคะถ้าทาจะไม่ผิดนะสิบใช่สิบสามเป็นการเปิดเปิดเอเชียนเกมส์นะแล้วก็ได้ถวายนะคะเอ่อได้ร้องเพลงถวาย เอ่อทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะก็ ตอนนี้ดูก็ยังเนี่ยสะอึกอยู่เลยเพราะว่าเพราะว่ายังยังรู้สึก เป็น เป็นเป็นเกียรติที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้แล้วนะคะจริงๆแบบที่ที่ที่ได้มีโอกาสถวายงานทั้งสองพระองค์ค่ะ
ขอย้อนถามณตอนวันนั้นนะครับพี่ทาทารู้สึกยังไงบ้างพอได้ทราบข่าว ถึงการสูญเสีย
โอ้โหใจสลายค่ะต้องบอกว่าใจสลายทาเชื่อว่าหลาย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 คนรู้สึกเหมือนทานะคะก็เพราะว่าเติบโตมากับพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็ก็คือเกิดมาก็เห็นเห็นเห็นแม่หลวงแล้วว่าต้องใช้คำนี้นะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่า ใจหายค่ะใจหาย
พี่ทาทราบช่วงเช้าเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะทาทราบทาทราบ
ตอน
ในใช่ค่ะพอดีทาเสร็จจากทาทาเส้นเสียงอักเสบแล้วค่ะไปโรงพยาบาลมาแล้วค่ะก็กลับมาแล้วก็กำลังจะทานยานอนแล้วก็ เริ่มโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดังไม่โทรศัพท์ดังถี่มากคือมันมันมีแบบ notification มีคนมีเพื่อนส่งกันมาแล้วตอนแรกก็ยังแบบ จริงหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังยังใจเย็นอยู่แต่พอพอสักตอนตีสองตีสามมาเอาละแบบ ไม่ไหวแล้ว
พอนึกภาพวันที่วันเอเชียนเกมค่ะพี่ทาวัน
โอ้ทันมันทันทีเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าอันนั้นคือ moment ที่ นึกถึงท่านทันทีเพราะว่านั่นน่าจะเป็น moment ที่ทาว่าทาประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ที่ได้
ที่สุด
คือทุกทุกพระองค์อยู่ตรงนั้นแล้วเราเป็นเราได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติที่ได้ไปร้องในงานที่พิเศษมากๆจริงๆ
อันนี้ก็คือแบบไปหารูปมาเลยใช่ไหมครับพี่ทาเพื่อตั้งใจลง
เดี๋ยวเนี่ยค่ะจริงๆทาได้ได้คลิปมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเป็นเป็นคลิปที่น่าจะดูกันได้ยากแต่ได้มาเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพอดีว่าเมื่อวานนี้ทาก็เสร็จงานดึกมากๆเลยแล้ววันนี้ทาก็รอมางานนี้
มี พี่ทา
เห็นว่าได้เล่าโมเมนต์นี้ให้ลูกฟังด้วย
ใช่ค่ะใช่ก็คือเอ่อเมื่อวานพอทาได้คลิปมาจากแฟนคลับนะคะเพราะว่ามีมีแฟนมีรุ่นน้องที่อัดไว้ในวันจริงเลยก็ก็ ส่งมาให้แล้วพอดูปั๊บก็เรกลับจากโรงเรียนปั๊บก็อวดเลย อวดอวดให้ลูกดูเลยบอกว่าเรเพราะว่าเรอ่ะโทรมาหาทาเพราะว่าเขาอยู่กับคุณพ่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเขาก็โทรมาถามบอกว่าคุณแม่ทราบข่าวหรือยังบอกว่าทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็บอกว่าเคยเคยเคยมามีเคยได้ได้ได้ร้องเพลงใช่ไหมบอกว่าเคยลูกกลับมาก็เอาให้ลูกดูเลยแล้วเขาก็บอกว่า I'm so proud of you I'm so แบบภูมิใจในตัวแม่บอกว่าโอ้ยอย่าภูมิใจในตัวแม่เลยเป็นเกียรติของแม่มากกว่าที่แม่ได้รับใช้งาน รับใช้พระองค์ท่าน
พี่ทานอกจากงานเอเชียนเกมแล้วพี่ทาได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ท่านมีโอกาสได้ไหม
มีค่ะมี
เป็นเป็นงานอะไรอะ
ไม่ขอบได้ไหมคะเป็นงานเป็นเป็นงานส่วนตัวค่ะ
แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเราพูดถึงทีไรเราก็ยัง
ยังจำ
แน่
จดจำไปตลอด
ได้
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะว่าคิดทาคิดว่าคนเอ่อถ้ายุค ก่อนหน้าทากับยุคทาน่าจะเข้าใจมากๆ
แล้วเราได้บอกเรื่องราวนี้ต่อต่อให้กับน้องเรไหมน้องเร กับการฝึก
จริงๆแล้วทาทาเอ่อ บอกลูกเสมอนะคะว่ายังไงก็ตามคือ เราเราต้องเคารพ นะคะเราต้องเคารพเพราะว่าเพราะว่า หลายๆหลายๆอย่างที่เรายืนอยู่บนวันนี้ตรงพื้นแผ่นดินตรงนี้ ท่านก็สร้างมาให้นะคะท่านก็เมตตา ประชาชนแล้วก็หลายๆอย่าง คือทาคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่บอกลูกต่อในเรื่องนี้ก็ แล้วลูกเขาจะไปเข้าใจได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทาว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะกับการที่เราจะเคารพ นะคะคนที่สำคัญต่อประเทศชาติของเรา
คุณงามความดีของท่านอะที่พี่ทาเอามาใช้หวังในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
โหยากจังเลยอะ หมดเลยอะค่ะคือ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  ทาว่า เศษเสี้ยวหนึ่งของทายังไม่ไม่ทำไม่ทำได้เท่ากับที่ท่านท่านทำให้กับเราเลย
ส่วนตัวเราในฐานะศิลปินเราอยากจะมี
อะไรนะคะ
ส่วนตัวในฐานะศิลปินมีอะไรอยากจะสื่อสาร สื่อสารต่ออะไรแทนไปในส่วน
จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุดค่ะ จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุด แล้วก็ ค่ะก็ยังจะคงคงเป็นคนไทยที่ภาคภูมิใจ ที่มี พระเจ้าแผ่นดินแบบนี้
ขออนุญาตปรับเปลี่ยนโหมดตอนนี้สุขภาพพี่ทาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องเส้นเสียงเรื่องเส้นเสียง
ดีค่ะ พูดพูดเยอะ <laughs> ขายเนี่ยค่ะมีมีไปออกงานเยอะร้องเพลงเยอะแล้วก็เป็นเป็นงานอลังการเพราะจริงๆแล้วคืนวันที่คืนวันวันศุกร์ที่ผ่านมาทาก็ต้องร้องกับวงออเคสตราแล้วก็ร้องเพลง Reach for the Star ด้วยนั่นก็แบบ ก็อึกเหมือนกันเพราะอีกวันหนึ่งก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ร้องแล้วก็แล้วก็แต่เดี๋ยวก็ได้ร้องค่ะแล้วร้องเมื่อได้ร้องก็จะ รำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หลังจากไปหาคุณหมอ
ดีดีดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะไม่ต้องกลัวทาไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะจะสะพรึงอย่างนี้ให้ให้ดูตลอดเวลา
เราเป็นนักร้องเราใช้เสียงอย่างเงี้ยเราต้องแบบดูแลตัวเองหนักขนาดไหน
เอ่อ คือจริงๆแล้วมันก็สำคัญหมดนะคะไม่ว่าจะเรื่องนอนเรื่องกิน แล้วอายุเยอะแล้วในเรื่องแบบกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาใหญ่นะเธอจริงๆใช่เพราะว่าเวลาทานอาหารมันก็จะไม่ได้ค่อยได้ตรงเวลาด้วยการทำงานของพวกเราเนอะที่ไปอยู่ในในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทาว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอะไรที่แก้ไขไม่ได้คือคือจุดนี้เคยผ่านมาไหมจุดนี้เคยผ่านมาแล้วแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ฟังน้องน้องวีพูดบนเวทีกันก็ก็ยังแบบใช่น้องก็เป็นเหมือนกันแล้วก็แล้วก็ลงมาก็จับมือกันสองคนแบบพี่เข้าใจไหมใช่บอกน้องแบบพี่เข้าใจมากๆเป็นแบบแบบ
อ๋อ ก็คือหลัก อ๋อ
เข้าใจอ่ะ
ก็เป็นเหมือนกัน
เข้าใจเหมือนกันเข้าใจเหมือนกันแล้วก็แบบแบบ สิ่งที่น้องพูดอ่ะคือแบบอย่างเช่นว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้แบบ
อ๋อ
ได้เธอเมื่อวันวันศุกร์ฉันหายเลยคือไม่เหลือเลย
ไม่มีเสียงเลย
ไม่เหลือเลยแล้วแบบโอ้โหวงร้องกับวงออเคสตราเธอเข้าใจไหมแล้วไม่มีเหลือเลยแล้วก็แบบ <gasps> จะยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคเพราะว่าด้วยด้วยการฝึกฝนการปฏิบัติมาหลายๆอย่างเราก็เราก็รู้ว่าโอเคต้องพักแหละเพราะว่ามันก็คือเส้นเสียงอักเสบรุนแรงเนาะก็ต้องพักแล้วก็เนี่ยก็ <laughs> คว่ำโทรศัพท์มือถือไม่ดูไม่ไม่คุยไม่อะไรกับใครไม่นั่งดูแต่ทีวีแล้วก็ลูกโทรมายังคุยกับลูกน้อยเลยแล้วก็พยายาม control เรื่องเก็บเสียงมากเวลาพูดก็จะต้องพูดแบบว่าคือดิฉันดูเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะวันนี้แต่จริงๆเพราะปกติจะเสียงดังใช่ไหมแต่นี่คือ save
แต่เก็บ save เสียง
save อยู่ save อยู่เพราะว่านางนางกลัวจะพัง
แต่พี่ทาไม่ถึงขั้นแบบเหมือน
อ๋อไม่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 ค่ะ ไม่ ของของทาก็คือตามที่คุณหมอแนะนำเลยค่ะค่ะ
หายห่วงได้เนาะ
ค่ะค่ะ
รับงานได้เต็มที่เนาะแม่เนาะ
อะไรนะคะ
รับงานได้เต็มที่ร้องเพลงได้เต็มที่
รับงานร้องเพลงเต็ม
ตอนนี้เหรอคะตอนเดี๋ยวขออีกสักสองสามวันได้ไหมอะคะ